แนะนำตัวไหนครับ
ฟีโน่ชาเกวินา
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนสองเดือนได้
ซ้อมอยู่ที่ไหนฟีโน่ไฟต์นี้
ที่สระบุรีก็ชอเกวินา
อืมออกไปอยู่ที่นู่นที่สระบุรีเหรอ
ไปเก็บตัว
อ๋อเก็บตัวมวยอะไรมวย
มวยสมัครเล่นทีมชาติ
สัตว์ อ๋อแล้วค่อยกลับมาซ้อมที่ชอเกียรติที่โรงเรียนกีฬาที่นี่
ครับ
มาอยู่ที่นี่กี่วันได้
ก็มาสิบสิบวันได้
อืมแล้วมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้ง
ก็เจ้าอายุหนุ่มสุรินทร์ครับ
เราเพื่อพี่ๆน้องในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับซิลวิโอเนาะยังไม่เคยต่อยกันครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยมายัง
ก็ดูบ้างครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยเดินครับเดินดุดัน
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามตามข้างบนครับว่าดูบนเวทีครับ
อ่าก็เดินต่อยตามสไตล์เราไปแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธคู่ไปทีเนาะล่าสุดเราไปต่อยไปที่
ลุมพินี
ลุมพินีเหรอวันเหรอสามยกอะนะเป็นไงบ้าง
ครับ แพ้นอกครับ
แพ้นอกอะโอ้แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วอย่างห้ายกต่อยไว้ไหนล่าสุด
อ้อมน้อยครับ
ออมน้อยวันนั้นต่อยกับ
มนัสครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนเหรอเวทเท่าไหร่ออม
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกก็เวทวันนี้เลยวันนี้ก็ร้อยสิบหกเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
เกินจุดสาม
จุดสามผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดป่ะ
พร้อมแจ้งเกิด
พร้อมมาชนะนะไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็หกเจ็ดโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ห้าสิบครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเป็นคว้าชัยเหมือนเดิมครับ
วันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมซินวิโอต่อเยี่ยมสวน
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต่อเยี่ยมสวน
อ่าอยู่ที่กรุงเทพนี่เอง
ครับ
มีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมเราบ้างครับ
มีมนัสแล้วก็ปีปี
พวกพี่ๆเพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบหกปี
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
อาสิบหก
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่อง
วันนี้มาเจอฟีโน่นะเคยต่อยฟีโน่ไหม
ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยฟีโน่ยัง
ดู
เขามวยสไตล์
ฝีมือแข็งแรง
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ดูบนเวที
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเข้าเบอร์ดีเนาะแล้วล่าสุดเราต่อยไปที่
เอียอ้อมน้อย
วันนั้นต่อยใคร
มูสังเข็ม
เปย์มั้ง
ชนะ
ชนะคะแนน
ชนะน็อก
น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหก
วันนั้นร้อยสิบหกวันนี้ต่อยร้อยก็เวทเดิมเลยเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนัก
มาเกินจุดห้า
จุดห้าผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะร่างกายไฟนี้
พัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
สามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
อีกสามโล
ฟีโน่เออเราคนประเทศอะไร
ฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศสบองชูอ้าวฝากเชิญชวนภาษาไทยภาษาไทย
เอ่อวันนี้ ฝากติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
ฝากเชียร์ วัน เปิดหัวคู่แรกเลยนะวันนี้นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับอ่าพอบอกบอก
ใช่